สบายดีสวัสดีเนาะมื้อนี้ก็มาเจอกับลิงสาลาวตําเคยเนาะพี่น้องเนาะเนื่องจากว่าลิงบ่ได้เฮ็ดคลิป3วันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ3 4วันบ่ได้เฮ็ดหลายมื้อเนาะมื้อนี้ก็ลิงก็กลับมาอยู่เหมือนเดิมมาเนาะมพิเศษแน่สิมีเอือยที่ว่าเอือยมือใหม่เนาะที่ว่าเพิ่นเฮ็ด YouTube ใหม่ๆเนาะเพิ่นก็ได้มาออก่องกับเฮาเด็กน้อยเด็กนึงเนาะก่อนงดกะให้เพิ่นแนะนําตัวก่อนเนาะว่าเพิ่นมาแต่ไสเนาะ สวัสดีทุกคนข้าพเจ้าซื้อจิรวัตรด้ว,ว่าน้องหมวยนะคะจากสองมวยสาวลาว <laughs> อ่าซื้อมวยสาวลาวแกขายคือกับสองลิงเลยเนาะเป็นลิงสาวลาลวแล้วมวยสาวลาวเนาะ <laughs> นาอพี่น้องน้องม้ีเพิ่นกาพิเศษเน้ะเฮาสิมาถามความแบบว่าเพิ่นมาจากไซเนาะเพิ่นกาแล้วเ,เพิ่นเป็นยังเพิ่นจะมาเฮียนอยู่เวียดเนาะล่ะคือทางการแพทย์ที่แบบว่าหลายคนเนาะที่ว่าคนลาวประเทศลาวเฮาเนาะเพิ่นเฮียนนอะส่วนใดจ๊ะ มีบ่นที่เฮียนคือแม่นหลักๆก็คือประเทศลาวเฮาเองแล้วก็คือเวียดนามเนาะส่งมาเฮียนแล้วก็ประเทศไทยเนาะเดี๋ยวเฮาจะมาถามว่าเป็นยังเพิ่นคือบ่เลือกไปเฮียนหมออยู่ระหว่างระหว่าง2ประเทศเนาะคือเลือกมาเฮียนอยู่เวียดเนาะเฮาลองมาถามเบิ่งให้เพิ่นสิแจ้งเนาะว่าแต่ละประเทศปัจจุบันประเทศมันเป็นจังได๋เนาะพี่น้องเนาะลองถามเพิ่นเนาะความรู้สึกของเพิ่นดขอบใจสําหรับคําถามเอ่อก่อนที่จะมาเฮียนอยู่เวียดนามย้อนว่าเฮาบ่เคยแบบ ประเทศเวียดนามเป็นประเทศที่บ่เคยมากอยู่ใกล้กันแต่ว่าบ่เคยมากเขาอยากเปลี่ยนบรรยากาศนะแต่ว่าทาว่าถ้าเลือกได้แม่นอยากไปประเทศไทยลร้กลัวเป็นยังเนาะจึงว่าอยากไปประเทศไทยเนาะเพราะว่าประเทศไทยเป็นแบบภาษานะภาษาเป็นภาษาเดียวกับภาษาเฮาและมันสีง่ายในการสื่อสารคือเฮามานี้ให้มาเริ่มต้นภาษาไหม มันมันมันจะหยาในการสื่อสารในการที่ห็นหนาแต่แต่แต่มานี้มันมีขอดีมองว่ามันเป็นบอลที่เราบ่เคยมาเข้ามาแล้วเขาเสิไดอีกฟีลลิ่งหนึ่งคนาแมนๆเนะเพตอบถูกตอบไดถูกต้องอีนนี้นอไดคนนอคนที่เขามาเห็นอยู่นี่นอเอือยนอเขาก็จะแบบว่าความรูสึกแบบเดียวกันมดเลยนอคือแมนเขาก็ได้เพิ่มอีกภาษาหนึ่งนอคือภาษาไทยเขาก็ ไร้บุญยาเขาบุญเฮียนภาษาไทยเขาเก๋ยังเข้าใจเลยเนาะเลยเนาะเพียงแต่สีอาจจะหัดเขียนนิดหน่อยเพิ่มเติมเนาะก็คือแมนอีกเนาะถ้าหากมีโอกาสได้ไปเฮียนต่อเนาะสีเหลือกไปเฮียนต่ออยู่หม่งได้เนาะถ้าหากมีโอกาสให้เลือกเอาเนาะถ้ามีโอกาสแน่นอนประเทศไทยประเทศไทยแน่นอนจ้าอ่าแล้วก็แบบว่าเฮียนต่อนี่แมนเฮียนเอืกอยมาเฮียนปัจจุบันนี้เฮียนอีกไซีหยังเนาะเฮียนแพทย์เฮียน ปริญญาอะไรยังไงสั้นๆปัจจุบันเนป็นเฮียนปริญญาตีสายแพทย์ทั่วไปถา่าและทามีโอกาสได้ไปต่ออยู่ไทยมันอยากไปเฮียนแพทย์แพทย์อยงงียัง internal medicine doctor ะนะ,อะโอ้โหมันแพทยงง์ยังภาษาไทยเขาเอิอดเกี่ยวกับรักษาโรคหรือย,ยาอมมแมนเราสิถามเนาะว,ว่าเพิ่นอยากไปเฮียนอยู่ไทยเดี๋ยวหู่จักยังแน่อยู่กับไทยเนาะที่ว่าเคยไปดินไปเที่ยวแล้วบ่เนาะสถานที่เอาอันใดนึงเนาะที่ว่าเอื่อยมากไปเนาะ เลย,ยมวยสาวลาวเนาะเมนเคยไปประเทศไทยไปเป็นประจำไปทุกๆ summer break ค่ะนะเมนไปสุรายมันไปจังหวดัดไกลๆกับบาทเขาเองค่ะดี้จังหวัดอุบล<แ> <laughs> <laughs> อุบลร,รัชธานีนอคิดเมนไปสุรายเ,เคยไปพาแต่ม ที่เคยไปาพาด <พา S 2> แดดบ,บ่มึะคุบ่เคยไปพาดแดดจักเสือเอือยเอ้ยไม่หรอกต้องเลิกไปเคยไปมันม่วนบ่ม่วนเป็นจังได๋เนาะพาดแดดเคยเห็นตั้งแต่เข้าจ้ารีวิวนะเบิ่งในคลิปในหูมันนะมันอยู่แกลไกกับมันอยู่แกลไกกับบาทเขาเอือยเลยเพราะว่าบาบาทเอือยอยู่บ่ได้อยู่ปากเซคือเจ้าดีอยู่บานาแก้วเฮาไปพาดแดดมันจะไกลท่าเฮาขี่เฮือไปแป๊บเดียวก็ับหอมขามเฮือไปบ่แม่นขามเฮือไปอยู่ก็ไปไก่กับบาทแล้วบรรยากาศอยู่พาดแดดมันแบบธรรมชาสทร์นะ ไปไปสัมผัสกบธรรมศาสตร์เดี๋ยวเข้าไปฟังคนคนเขาคนอีสานเแมนคนอีสานเข้าไปฟังคนอีสานบบกับเขาจะเข้าใจง่ายกว่าฟังคนกรุงเทพอยู่แล้วรเพราะภาษาคล้ายๆกันมอนแหละเลยอีกอย่างหนึ่งคนอีสานเปิดใจดีอีกแมนคนแบบนิสัยแบบใจคอเขากับนอเพิ่นแบบว่าเข้าไปบ้านเพิ่นแบบคือมาต้อนรับดียังนอสามคนบ้านเดียวกันเนาะสามคนบ้านเดียวกันหูซึกคือคืออยู่บ้านตตวเองนะเข้าไปแล้วก็ไปเบิ่งข้าจ่าเฮ็ดไม้ไทย อ่าไม่ไทยอีกพกเห็ดแต่วาซินเห็ดนี่ยมนบเมนเมเ็ดเฮ็ดผาายังหันดีอยู่อยุคคงเจียมแล้วก็เคยไปใส่อีกว่าแล้วก็ไปมองห้างสรรพสินค้าตลาดนัดต่างๆอ่าไม่ฮนไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลนี่ส่วนใดคนน้าเขาหมักไปร้ายที่สุดเนาะคือเอือยอะไรมากก็คือมีผ้าแตบแล้วก็คงเจียมนี่ บอกแล้วว่าลิงเองก็บโเคยไปจักเสื่อพี่น้องเอ้ยกับแบบอยากอยากไปอยู่แต่โมบว่าสิไปจังไายเนาะแบบว่าส่วนนายขอบคุณว่าพาไปก็มีตั้งแต่โรงพยาบาลห่างห่างโรงพยาบาล,าบาลออกออกเขาเขาอยู่หันนะส่วนนายเนาะขั้นไปเทะเนาะมีโอกาสอยากไปสัมผัสก็คือเมนเอ่ออยากไปสัมผัสธรรมศาสตร์แบบว่าเคยเห็นเนาะแต่วา่าโมเคยไปจักเสื่อส่วนน่าก็ไปแต่ห่างโรงพยาบาลห่างสินะ<ม>ไปมิเตะไปกินตลอดคือเรื่องว่ากินเถะกินมาไปบ้านเพลินสัมสิกินเนาะ เอาอาหารไทยเนาะหอเอือยเลือาอาหารไทยหนึ่งที่ว่าเอือยไปตลอดอแต่เะอเนื่ยแมันตรงด้สร่างเนาะสิ่งที่ว่าเอือยร่างตลอดต,ำต,ำต,ำตั้ตั้มมะคุงซ้อมตาเพระว่าสมตัมตต้มยุ่ไทยรสชาติจัดดีนะแคลข,าย,ข,า,ยขายแบบเพสแต่บนุ่งแหงนะผู้ดีกินอมากมากมากรสชาติผสมตามไทยแล้วก็มากแกงเขียวหวานอแกงเขียวหวานต้มยำกุ้งอต้มยำกุ้งเนาะ ประมาณสามเหลดก็บางทีไปกินซาบูท้าไปซาบูเนาะมันครบรลดเลยทุกอย่างเนาะเออเนาะสมลเก่าๆบริสีลยเก่าๆลืมเลยริไปเฮิงแหละสี่ลอยเก่าๆลืมแหละบส3มลยเก่าๆกับสี่เก่าเนาะค่ะแมนนนี่คือแมน บาเอื่อยเพันมักไปนอเพันหูเกีก่ยวก,กับลายยางนอระสบกันเอื่อยไปแต่ละเจอคือไปพาแต่มันคีหือ่อเนอกกันคือไปแม่นั่ถาไปพาแต่มันจะขีหือ้อพาแตมแสดงว่ามันอยู่ออกหนอกตัวเมือเมันบอกเลยอยู่อยู่อย,อยู่อำเภอโค้งเจียมจังหวัดอูบลจะเป็นอำเภอโค้งเจียมอ่า<ต>อำเภอเมียนตะถาเขาสิไปโรงพยาบาลบางที่ก็ไปโรงพยาบาลที่แถวแวโค้งเจียมนี่แหละแต่บางทีก็ไปอยู่เบื้องซองเมฆคันดิ เบื้องสมิงเขาตรงไปทางตอาขีดนี่แต่ว่าเตอาขีดตัวนั้นขี่รถอ่าไปเขาตรงจะี๋ยตรงออกมาเวียนเวียนออกมาทางนี้นอกระแม่อ่าแสดงว่าขั้นไปขั้นจากขามไปไถเบื้องโค้งเจียมมันแสดงว่าจะใกล้แหฮ่มขี้เหือกกระหามได้แม่นขี้เหือประมาณสั่งหนึ่งเหือเหือเบื้องเขาเองบ่เบื้องล่าเขาเองบ่เหือเนี้ยเบื้องล่าเขาเองแล้วก็ไปจำบัดบ่หรือว่าบ่วจำก็ได้ไปทางเหมืองจำจำคือกันแต่ว่าจำอยู่ถึงด่านภาษีนะ อ่าเบื่อจะคล้องเคื่อเป็นคนเป็นจับโมเป็นห้าวอ่าเมนโอ้ยมือหนาเนาะงเขามีประสบการณ์แค่มาประสบการณ์แบบอีกแค่มีโอกาสเนาะคือเมนก็จะเคยไปเนาะพาแต้มวิวงามแห้งนาะเห็นในในอันนั้นค่ะวิวงามนอืค่อยเพิ่นเหตุยูทูปไปอีกเนาะต่อไปค่นหากว่าเฮียนจบพร้อมเอืึอยจะจบก่อนเนาะเพิ่นเอืึอยเพิ่นจะจบแล้วเนาะคือเมนลิงก์กันยังอีกเป็นและยังเฮืงเติบเนาะถ้าหากได้ไปเจอเอืึอยเพิ่นเนาะสิหาเพิ่นได้ไปเนาะเพราะว่าบ่เคยไปคงเตรียมจักเทื่อนนอ ไปเป็นประจำตอนตอนตอนอยังเหนียๆจะไปขาดประหัดเสาทิดหนึ่งซ้ำมือคือไปไลยเถอะไปไป,ไปสื่อเครื่องมาขายเดชไปสื่อย,ยุหันมันจะถืออู่หันจะคลายเครื่องแต่ว่าไอ้มวยแต่เขาไปสื่อยุหันบ่นหนมะขายไปสื่อยุข้งเจียมแล้วมาขายแต่ออปัจจุบันนี้สาวเราซื้อ,อยุกับปักเซ่ข้าบุดต่อตงเขามาตงไปสื่ออยุค้งเจียมขี้หื่อมันก็ระบังไปตั้งแต่บ้านไอ้มวยไปหาค้งเจียมแต่ก็แต่ปะแต่บ้านไอ้มวยมาหาปักเซ่ตัวไดไก่กัน กับปากเสกไก่กลัวแต่อาหารท่ากสิเดไปเที่ยวนะแม่แต่อาารท่กิดไปเที่ยวาไปกินของกินเสพหะนะเกือบใหญ่คือตัวเมืองอุบลอยู่แบบบางทีตัวเมืองอุบลใหญ่เหรอบ่ใหญ่โตเนาะแม่แต่คือปากเสะหะแม่บุญใหญ่โตเคยไปเว้ยถ้าสิบ่ใหญ่โตเนี่ยเนาะแต่ว่าแต่ว่าม่วนหะนะไมนเป็นแบบธรรมศาสตร์เนาะแบบเป็นแบบคือบ้านเทาเองเนาะขอยานน้องคงสึกแบบเด่นแสนเนาะเออคงศึกคือบ้านเทากันเดะเกแบบแบบแสดงว่า เอือยเพิ่นไปรายขังเนาะไปเอาเครื่องอยู่หันมันจะถือกวนบ่ไอ้มวยถ้าปัจจุบันนี่แม่นซ้ำๆกันเพ่งขึ้นนะบ่แม่นแพงแล้วซ้ำกันอืมเพื่อเฮาเอาขามเหื่อขามย่างมาอีกเนาะเม่นแหละนี่คือแม่นความประทับใจของเอืยอยเนาะที่ว่าเพิ่นอยากคือว่าเพิ่นก็อยากไปเฮียนอยู่ไทยเนาะเขามีโอกาสเพิ่นได้ไปเฮียนต่อเบาแล้วพศภาษาเพิ่นคือภาษาไทยอังกงคิดเท่าก็ได้ครบหมดแล้วเนาะบัดนี้ภาษาภาษาไทยเน่ซีดเนาะเฮากั คือแมนยังเข้ามีแตแอบเขียนหันน้อยนึงเนาะแต่ว่าเบาหัาเข้าใจกันเด้แมนเบาเบาหันเข้าใจเขาเบาหันเข้าจะเข้าใจแต่ว่าให้เบาเป็นภาษาไทยไปคื่อหันยาเพราะว่าเขาบ่คอยไรสั่นะแมนก็อาจจะเป็นแบบแข็งตัวเข้าใจเนแต่ว่าเบาได้เบาได้คันคือภาษาเวียดนีเป็นจังไ๋เนาะระวางภาษาเวียดกับภาษาไทยรู้สึกว่าตัวได้เบาออกได้ง่ายกว่าภาษาไทยันเข้าใจง่ายลวก็เบาเบาได้ง่ายเนอะคือเข้าเบิ่งออกเบิ่งนางงนาะภาษาเวียดคัน เขาเหยยเขาเห็นดแต่ปีเดียวเนาะเออยนอนลวเขาก็มายู่น like ีย right. really like ูรอกหาพวกปีแต่ว่าภาษาไทยเขาก็ได้ยินเมเปิดโทรทัศน์ให้ฟังแต่ยังแน่หน่อยเนาะนั้งหงงแงงแงอยู่โอเมะก็แบบว่าเบิ่งนังไทยมากตั้งแต่ตอนนั้นมันก็สิเข้าใจเฮงเนาแต่เข่าแบบว่าคข่าเบาแบบมัวแต่เขาก็ยังเข้าใจนะเขาจะเป็นซับแบบทางการเนาะแบบเขาก็ยังเข้าใจเนาะว่าซันซานเนาะนี่ก็คือเมน ว่าเอือยเพิ่นมาสั่งซ่าอ้ามีแต่ว่าให้เอือยเพิ่นฝากส่องนะว่าเอือยเพิ่นมาจากส่องไร้หนอลายคนก็อาจจะอยากฮู้จักหนอเอือยคนงามคนนีหนอก็คือแม่นเพิ่นอยู่ข้างห้องดิ้งเองเนาะเพิ่นก็ให้เพิ่นแนะนําซะว่าเพิ่นมาจากไซนอ้ดิงสิฝากส่องเพิ่นดงข้างล่างหนอให้ทุกคู่ทุกคนไป FC ฟซีหนอขันว่ามักเอือยเพิ่นให้กําลังใจเพิ่นเฮ็ดคลิปหนอเพราะว่าเพิ่นไก่ซึ่มาบ้านเดียวเพิ่นก็อยากซ้อมบอกภาษาไทยเพราะว่าเพิ่นก็อยาก หูจักคนไทยได้ร้ายนาะบัตราเพื่อนไปเฮียนไปห้ามนาะกับพ่อใดพ่อใดเฮียนกับพ่อใดทักทายเนอกกับพ่อใดทักทายสบายดีแมนมี่ยังเนาะกับบดเฮาไปอยู่บ้านเพิ่นขั้นเห็ยนยังกับพ่อใดเพิ่นสีน้านาะคนหูจักเนาะว่าในอันในเออแนวใดถื่อแนวใด้ายพิษนะนอาเอือยฝากซองเลยรู้ว่าแต่จากส่งไหนนาะเอาฝากอีกหอบซองเขาอนุญาตฝากอีกหอบซองซื้อมวยนะจ๊ะมาจากซองมวยสาวล่า มวยนีเป็นพิบอย่างได่นอนมวย m u a y และตามด้วยสาวลาวสาวลาวเป็นภาษาไทย <c oughs> แบนเลยแบน <c oughs> แบบลิงสาวลาวเพราะว่าเขาอยากได้เพราะว่าเขาอยากฮูจักกับคนท่าอทนาก็ได้แบบเออขียนเป็นภาษาไทยซะแม่ภาษาลาวเขาขยนเป็นภาษาไทยคนลาวเขากับอ่านเข้าใจดีคนลาวก็อ่านขาใจขั้นเขาสีขียนเป็นภาษาลาวแบบนไทยแบบบางคนพ่นอาจจะอ่านได้เนาะแต่ว่าบางคนที่ว่าพ่นอยู่กรุงเทพพ่นอาจจะแบบ บ,บางคนกับอันท่า,บานบะ่ได้นะเฮาก็เลยเขียนแบบเพื่อความมั่นใจหลายกว่นนะแจ<ม>๊แะก็ง<ๆ>่งายในการเสิร์ชอีกแมนเนาะโดยฝากในเด้อ2อมวยสาวลาวไปไปกดติดตามให้แน่น <laughs> ไปกด subscribe โอเคเนาะก้ขอฝากสองเอื้อยเพินนน่นเนาะมื้อนี้ดิงสาวลา,าวลากับเอ้ยมวยสาวลาวกัสิข้อตัวเลาไปก่อนก่อนมื้อกว่าขอบใจมื้อกว่าคูทุกคนที่ให้กําลังใจดิงสาวลาวดิงสาวลาวก้ อย่าลืมกดไลค์กดซับสกไครป์เป็นกำลังใจทั้งสองคนในเดอพี่น้องยิ้งซาลาวขอตัวล่าก่อนครับเอ็มมวยบ๊ายบายขอบคุณได้หลายที่ครับส้มน,นะครับฟัง